สวัสดีครับ ตอนนี้ห้าโมงนะครับ วันนี้ตั้งใจมาตกปลาขี้ตังแล้วครับ แต่ว่าผม จะใช้
นานั่นนะ
นี่ครับ ใช้เบ็ดโสกนะครับ ผูกตะกั่วด้านล่างนะครับ แล้วก็สี่ตาครับ ยาวหน่อยครับ ผมจริงๆตั้งใจแค่สองตา แต่ว่ามันตัดมาสี่ตาก็เลยใช้สี่ตานะครับ
เฮ้ยวันนี้
ผูกอย่างนี้นะครับ
ยืนได้ถูกลำเลยกู
เพราะว่าปลาขี้ตังเป็นปลาปากเล็กนะครับ ก็เลยตั้งใจจะใช้เบ็ดโสกเนี่ยครับแต่ใช้คันยาวนะครับ เพราะต้องตีไปไกลครับ แล้วก็อาจจะต้องตั้งเบรกอ่อนหน่อยนะครับ
นี่ได้คนเลยวัด
วันนี้มีโอกาสขาดกับหลุดสูงมากครับ ไปครับลองดูครับนี่ครับ
ตัดเลยก็จับมือขัดเรียงยัดไม่วันโดนเลย
เบ็ดโสกตกขี้ตังครับเดี๋ยวถ้า
วางไว้เร็ว
ถ้ามีเวลาก็จะตีเหยื่อแถวนี้ด้วยครับ
ไอ้นู้นไอ้ตอนนี้ทำมั้ย โอ้โหไอ้ความไอ้นู้ กูกูนกนกพยายามอย่างกู นี่เนี่ยไอ้นาเลยไปกันเม็ดเลยนะไอ้โอ๊ต หน้าป่าเปล่า ไอ้เนี่ยแต่นุกคนนี้วะ เนี่ยแต่นุกคนนี้พร้อมแล้ววะ
ไม่ <laughs> เกือบไป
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 เราอยู่นอกนั่น
นั่นแน่เกือบไปว่าบางเ
ในเบดัน
ต้องจับไว้นะครับ เพราะว่าปลามันตอดไวมากครับ
โอ้ยพร้อมที่กับไปดี วันนี้
ครับ
นั่นในรถตรงนั้นนะ
ครับครับครับ
อย่างดีว่าตรงนั้นในรถกับเพื่อน เด็กปีก็กู้หรอวะ
ฮะ
เออไปแต่โคน ถ้ามันเงียบปิ๊กเป๊กเลย
ว่าก็ไม่พอแล้ว
ก็เลยขึ้นมาเมืองตูมมาเลยจริงกันหมด
ฮะ ฮะนะ นะหนึ่งเจ็ดก็ไม่พอแล้วป่านนี้ แต่เจ็ดสู่เร็วนี่จริงๆเลยแล้ว นะ
ไม่มีปลา
ไปละ กำลังน้อย
ไม่มีใครบัดไปใจโอ้ เออ แต่ว่าโอ้ยโอ้นกไปอย่า
เที่ยวนั้นผมก็ใส่หม้อ
โอ้ยอย่างเว้ยวะโน่โน่
วันนี้ได้เหยื่อมาใหม่นะครับ เป็นเหยื่อจากจีนนะครับ ตัวละแปดสิบบาทเองครับ มันแววๆดีครับ เหมือนลูกปลากระบอกครับ ต้องลองดูครับนี่ครับ ลองดู ว่ามีปลามาเจิมเหยื่อใหม่ไหมครับ วันนี้ครับ นี่ครับ
อ้วน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผมยังไม่ได้ขี้ตังเลยนะครับ บางก็เชียร์ให้ตกปลาเก๋าครับ <laughs> แต่ผมอยากได้ขี้ตังครับ เดี๋ยวขอขี้ตังก่อน <laughs> ยังเลยครับ
ได้เลยไหมกี่ตังค์นะ
อะไรเชียร์
นั่นน่ะก็ลงไปกันช่างกันไปได้
ฮะ
ลงไปกันช่างกัน
ไม่ไม่เป็นไรครับตรงนี้มันดี <laughs> เร่ดีกินน้ำไม่นะ บางเชียร์อยู่
ตั้งอย่างตั้ง
เดี๋ยวว่าไม่เลยมั่งมั่งอย่างคนอย่างคน
ไม่ลงมาเลยมันตั้งหมดเลย
ได้คืนเลยนะบางนะ
โอเค ไม่ปากกาไหม
อืม
แล้ว
ลงไหมอ่ะ
ต้องไง ต้องไงต้องไง ต้องต้องต้อง
มาเลยมานี่
ต้องมาเลย โอ้โห
ต้องต้อง
ลงมาเลย
ต้องกลางนั่นแหละ
เออ
เป็นเล็กกันบางเออ
ฮะ
เบ็ดละเบ็ดคนนี่
ผมอย่างนี้เลยได้ได้
ว่าจะเป็นใต้หม้อก้อนเยอะ
อ๋อทุ่งทุ่ง
ฮะ
เด็ดดาน
โอ้ยไม้กระดาน
อ่าร้อนด้วย
อืม
หล่อนปลาเลย หมายก้อนนะ
ไม่ข้อแล้ว
โอ้ย
เด็ดได้ดานแน่นั่นนะ อ่าร้อนแล้ว
หมดปลาเลยนะ
ปลาเลย
ก้อนก้อนก้อน
เอากุ้งมาแต่มั่งลงเลย
ก้อนมา
ไม้กระดานครับ
มาที่ข้างเลย
ใช่
ข้างเลย
ใช่
เอาล้ามันพาเข้าห้องบัง
ได้ได้
มันต้องมีไฟแหนผมว่าวันก่อนเราตีไปไม่ใช่มีงี้นะ
เออมันก็มีอย่างนี้
ครับผมว่าไฟนี่ ไฟแน่นอนเลย ขาดแล้ว ต้องใช้ก็มาจ่อมใจ
นี่โอ้
ไปแล้ว กลัวไปเอาเร็ว <laughs> กลัวไปแล้ว วันนี้ผมลืมเอาตะกั่วเล็กมานะครับ มีตะกั่วลูกเท่านี้ลูกหนึ่งก็เลยลองดูครับ ขอสักสองสามเหยื่อ ถ้าไม่ได้ก็ยอมแพ้ครับเลยเดี๋ยวไปตีเหยื่อปลอมกันครับ ฮะ เราไม่เคยยอม บังเชียร์ยูโด บังเชียร์อยู่ครับ ให้บังผิดหวังไม่ได้ครับ ผมรักเลย งาน งาน
โอนแล้วครับ
ต่ออีกแล้วนะครับ ลงปุ๊บเอาปั๊บเลยบาง ได้ไม่ถึงไม่วัดใช่ไหมบาง ได้หม้อแล้วงั้น บัวลอย มาแล้วครับ มาแล้วบาง
ได้
มา ดูเหาะดูแล้วบาง
โอ้ โอ้ โอ้ย
มาเลยบาง
หงแดงครับหงแดง
อ้าว หงแดง
เอาตกสวนครับ
ตัวข้างไฟ
ไอ้ซากสวนแล้วครับ
โอ้ยซาส่วนนู้แต่เดี๋ยวมาใส่เหาะนู้
อ่าปากซากสวน
เออไอ้ซาเนี่ยผมตีเยื่อเดี๋ยวถ้าบัง
เออซากซากสวนเลยเลย
จะได้ขี้ตังกลายเป็นข้างปานตัวใหญ่นะครับแต่โดนปลาสากสวนนะครับดูครับไอ้สากนั้นเดี๋ยวเจอกับผมเดี๋ยวก่อน ยังไม่ไปไหนจริง
เพื่อปลาไปตั้งเรือเลย
เออ
นั่นน่ะแต่ดินตกปลา
เดี๋ยวนะครับ ปลาสากนะครับ นี่เหรอบัง
ได้ไปเรือเนี่ย
เดี๋ยวลองดูนะครับมันสวนเมื่อกี้นะครับ วัดใส่มันออกนู้นะ
อ่า วัดคนรักเนี่ยได้แล้วนะ
โอ้ยมาหน่ะบังเดี๋ยวนะ ตัวไม่ใหญ่ช่วยแล้วเดี๋ยวว่าขามาตั้งกับแก้ได้ สวนแล้วครับ ตัวตั้งกับแก้ได้ ปลาสาวนะครับเมื่อกี้ เราไม่ได้เลยแต่ไม่ฟ้อง เรื่องในใจเรื่อย แต่เครื่องในใจเรื่อยมั้ง
ตายจริงเลยแบบว่า
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดียวอ่ะ ไม่เออไปแล้ว
เอาบาดเจ็บเลยนะ
ฮะ
เอาบาดเจ็บเลย
เจ็บแล้วมั้งวะ แต่ไม่โดนตาเบ็ดนี่ ตกใจ <laughs> อืม
เอาแล้ว
แล้ว มาแล้วครับ
ติดแล้วทีนี้
ลุด
โอ้
ลุด
เฮ้ยอยู่แล้วนี่
อืม หลุดครับ ไอ้ข้าเนี่ย
ลาก
ชุดได้ผัว ต้องไม่เกิดพลาดนะเหยื่อปลอม ยังไงตัวนี้ สักโลได้ มันเป็นเหยื่อตัวไม้ด้วย หลุดนะครับพามาแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ด้วยครับผมไม่แน่ใจเรื่องตาเบ็ดนะครับ หลุดสองครั้งนะครับ เหยื่อตัวนี้วันนี้เพิ่งเอามานะครับผมว่ามันน่าจะใหญ่ไปครับหรือไม่ก็ตาเบ็ดมันไม่คมมากครับก็เลยหลุดครับตัวใหญ่ด้วยนะครับเสียดายครับไม่เป็นไรครับบางเชียร์อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บปลาข้างข้างปานก่อนนะครับ ข้างไฟอะบาง
เล่มาส่วนเลย
เออ
ตัวเยอะอย่างนั้นส่วนมันนั้น
ตัวรักเท่านี้เลย
โอ้ใหญ่ได้
ครับ วิ่งไปช่วยไปถ่ายเรือนู้
เออส่วนเราอยู่
ครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เก็บหมาเราต้องเอาซะตัวนั้นให้ได้มั้ง ต่อครับต่อครับ
บ้านเวลาโน้นอยู่ด้วย
ไปแล้ว
เฮ้ยเอานี่
ปลาแล้วบ้างเอ้ย
ฮะ
ปลาแล้วไปอยู่ในข้าวเที่ยวแล้วเว้ย
เอาอ่ะ
ข้าวไปเป็นปลา
โอ้ร้อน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 โอ้ ร้อนร้อนทำไรแล้ว
เอาไฟแล้ว ตอนนี้ไม่คู่ส่วน ตัวใหญ่เราข้างปานใหญ่อีกแล้วครับ ยังไม่ได้ขี้ตังนะครับข้างปานมาอีกแล้วครับ สองตัวแล้วครับ
ยึดได้เขา
ข้างข้างไฟใหญ่ๆนะบางนะ ถุงหมาได้ทำงานแล้วนะครับวันนี้แต่เป็นข้างปลานะครับไม่ได้ขี้ตังนะครับ นี่ครับ แต้มครึ่งครับอีกตัวนี้ขาดขาดไปนะครับ นี่นะครับถุงหมาได้ใส่ปลาแล้วนะครับต้องหาขี้ตังต่อไปครับ
พยายามต่อไปครับ
พยายามต่อไปครับ วางเชียร์อยู่ครับ ถ้าเรื่องเงียบๆผมมาผมตีไอ้ซ่าได้
เออ
ต้องแลมันเดี๋ยว บางหนอนนี่เหรอ
ไม่
นึกว่าหนอนนี่ มีกระบาลแล้ววะ
ลาพวกนอนนี่ไอ้พวกเรียน
อ๋อแต่ยุงเลยนี่ผมยอมเลยบาง ดังอื้อ ต้องไฟไม้เนี่ยเพราะพ่อมเลคลิปกล้องคนมาเลยมั้ง ต้องไฟตัวเป็นโลเลยมั้ง เดี๋ยวเขาตบกันนะ ขี้ตังยังไม่เจอนะครับเจอแต่ข้างปลานะครับ เพื่อนผมก่อน เดี๋ยวป่าซ่าตรงนี้ที่มันส่วนที่มันส่วนข้างไฟนี่ มันจะกล้าต้องถอน
ดูเป็นกูเลยดิ
อืม โอ้
หาได้แล้ว
โอ้ยเอาอันนี้
เป็นกูเลย
อืม
ตั้งไฟแล้ว
ต้องไฟแล้ว อ่า
ไม่ใช่นะ ตั้งไฟแล้ว
โอ้ผงแดง
ของแดง
อืม กระพงแดงครับคราวนี้ ถุงหมานได้ใส่สามแล้วนะครับขี้ตังยังไม่เจอนะครับคราวนี้เป็นกระพงแดงครับกระพงแดงไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ นั่นครับกับเบ็ดตาเล็กนะครับ
นิดเดียวลึด
นิดเดียวรุด เจ้าโกมุนจ่าเซ็ตนะ กระพงแดงไซส์สวยนะครับไซส์ทอดนะครับ
ลองลอง YouTube ดูเบื่อ
กับ YouTube เนาะ
อ๋อ
ครับไปเล่ได้ช่อง BDH นะครับเอาฮาปลาไม่กิน
เอาว่าบ้าไป
ครับเอาฮาปลาไม่กิน สามแล้วนะครับ ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยครับหาขี้ตังต่อไปครับ ต้องแก้แค้นซะตัวนั้นได้ได้ขอได้บ้าง
มันเจ็บแล้วมึง
นะ
อืม
อะไรดิเพื่อมันอย่าง เอาห้านอยู่เลย
นั่นขวานั่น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 ติดแล้ว
ติดข้างเก๋ไงบางเออ เอาข้างไฟได้กว่าตัวใหญ่กันมัน
เอาบอกแค่ขังกินเอาเว้ย
เออข้างปานอีกแล้วครับกำลังตีเหยื่อออกไปนะครับตวัดติดขากางเกงครับนี่ครับข้างปานใช้สวยครับ
ตอนนี้กำลังนั่งนั่งเชียร์ครับ
กำลังนั่งเชียร์บางเชียร์อยู่ครับบางเชียร์อยู่ กลับแล้วนะครับวันนี้ครับตามหาขี้ตังไม่ได้นะครับไม่เจอครับบางอุตสาเชียร์ครับ <laughs> ได้มาสี่แต้มครับเป็นข้างปานแล้วก็กระพงแดงนะครับได้แกงแล้วครับ ก็ยังวางเบ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวเผื่อว่ามีปลา
ไอ้สาว
ติดมือให้เขาติดไม้ติดมืออีกสักตัวนะครับ
เพื่อให้สาวกินครับ
ยังไงวันนี้ ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณบางด้วยนะครับที่อุตส่าห์เชียร์นะครับ